เสร็จแล้วจ้า ไก่อบนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียว แล้วก็ผักอ่อนๆนะคะ แล้วก็ แครอทสลัดค่ะ ป๊อกๆ เสร็จแล้วนะจ๊ะ มากินด้วยกันเร็ว ส่วนสามีกินกับเฟรนช์ฟรายนะคะ อันนี้ของสามีค่ะ อร่อย ทอดกรอบเลย สวัสดีจ้า วันนี้ยายก็จะทำไก่อบนะคะ ไก่อันนี้เป็นน่องค่ะน่อง3ชิ้นค่ะ เพิ่งเอาออกจากช่องแข็งมานะคะ ยายจะกินกับ อันนี้ให้ตาสองอันนี้ให้ตา ยายจะกินกับ แครอทตำนะคะ วันนี้นะคะตำแครอทนะคะ ก็คือไก่ แครอทแล้วก็ ข้าวเหนียวนะคะ วันนี้กินข้าวเหนียวสักวันหนึ่งเนอะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง แต่จริงๆยายเป็นคนชอบกินเส้นขนมจีน แต่วันนี้ขอเป็นข้าวเหนียวแล้วกัน เดี๋ยวยายเอาไก่ให้มันเย็นก่อนแล้วจะเข้าตู้อบนะคะ เครื่องปรุงยายวันนี้ตำแครอทก็จะมีเท่านี้นะคะ มีพริกนะคะพริกแห้ง ยายไม่กินเผ็ดนะคะ แต่พริกใหญ่ที่เห็นนะเผ็ดนะคะ เป็นพริกแบบเผ็ดนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็ปลาร้าค่ะ น้ำตาลปี๊บไม่มีค่ะ ใช้น้ำตาลทรายนะคะ มะนาวค่ะ มะขามนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ชูรสนะคะ ยายก็จะเริ่มตำก่อนเลยค่ะ ยายก็จะตำกระเทียมลงไปก่อนนะคะ ก็ ละเอียดแล้วค่ะ ยายก็จะตำพริกนะคะ พอตำได้ละเอียดแล้วยายก็จะใส่เครื่องปรุงค่ะ น้ำมะขาม นะคะ ปลาร้าใส่หมดเลยค่ะ มะนาวซีกเดียวนะคะ ใส่หมดเลยเช่นกันค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลปี๊บไม่มีนะคะ ชูรสค่ะ เสร็จแล้วก็ยัดใส่ มะเขือเทศลงไปตำหน่อย เครื่องไม่ครบนะคะ ถ้าเครื่องครบมันก็จะอร่อยกว่านี้ แต่แค่นี้เราก็พอแล้วค่ะ อร่อยได้นะคะ จับกล้องมือหนึ่ง ตำมือหนึ่ง อุปกรณ์ไม่พร้อม <laughs> ชิมค่ะ ทำไมยายทำอะไร ว้าว ได้ที่ทุกทีเลยอะ รสชาติกำลังพอดี แต่ถ้าชิมถ้าอะไรเนี่ยจะไม่ได้เรื่องอะ แต่ถ้าตอนเนี้ย ได้พอดีเลยแปลกเนาะ ยายก็จะคดขึ้นค่ะ ตักขึ้นค่ะ